สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องเจี๊ยบมือใหม่หัดเทรดนะครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ ที่ สิบสามนะ ช่วงเช้าๆนะครับช่วง โอ ที ซี นะครับ เราก็มาเทรด เทรดเพื่อหารายได้ตอนเช้าๆนะครับ ค่ากาแฟนะครับ แต่ไม่รู้จะเป็นอย่างไรนะครับผม เพราะวันนี้จะเทรดอยู่แค่สองไม้นะฮะ สองไม้นะครับ จะเทรดอยู่ที่สองไม้นะครับต่อไปนะครับ ใช้ทุนที่สองร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ ตั้ง stop loss ไว้ที่สองร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ แพ้ สองร้อย ครบสองร้อยห้าสิบเอ็ด หยุดครับผม ถ้าชนะ ไปต่อนะครับชนะ ก็จะอยู่ที่สามไม้ครับผม ทำกำไรหาค่ากาแฟนะครับ มาลองกันดูกันว่า จะได้หรือเปล่า เทรด stop loss อยู่ที่สองร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ ตั้งกำไรไว้ สามร้อยห้าสิบนะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่า ตั้งตั้งกำไรสามร้อยห้าสิบนะครับ stop loss อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ ไม้แรกครับผม ลูกจะเป็นยังไงครับ ชนะหรือแพ้นะครับผม ในไม้แรก วัน โอ ที ซี ตอนเช้านะครับเช้าเช้านะครับจะเป็น โอ ที ซี ก่อนตลาดเปิดก็มีความเสี่ยงนะ มีความเสี่ยงเหมือนกันนะครับผม ครั้งแรกก็ วินไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตามเป้าแล้วครับผม น่าจะหยุดนะครับสามร้อยหกสิบสองนะครับผม กำไรหนึ่งร้อย ครับ หาค่ากาแฟนะครับผม ไปหนึ่งร้อยนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ เป็น คลิปที่สิบสี่นะครับ สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงนะครับ แล้วก็สร้างวินัยนะครับส่วนมากตัวผมเองก็หลุดวินัยบ่อยนะครับ ได้กำไรมาดีๆนะครับสังเกตดูได้นะครับหลุด นี่ครับการที่เราหลุดวินัยนะครับ นะครับ วินัย มีครั้งหนึ่งนะครับโหหลุดอย่าง อย่างนี้ก็ไม่ยอมหยุดนะครับชนะเยอะ ครับหลุดวินัยนะครับผม ก็ล้างพอร์ต ก็ หลายๆครั้งนะครับสำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะครับ อยากจะเทรดให้ได้กำไร ก็ ไม่ควรที่จะหลุดวินัยนะครับ หลุดวินัยนะ ได้ นี่ครับ แพ้สามไม้ไม่หยุดนะครับไปไม้ที่สี่สุดท้ายล้างพอร์ตนะครับ มากจะเป็นอย่างนี้ครับ ครับสี่ อันนี้ก็อาจจะมีการ ยกไม้นะครับผมก็เรียกว่าแก้ไม้นะครับก็ ลดความเสี่ยงนะครับ นี่ครับนี่อย่างเช่นจุดตรงนี้ครับ นี่ก็ผิดวินัยนะครับ การล้างพอร์ตเหมือนกัน นี่ก็เหมือนกันนะครับนี่ก็เหมือนกัน ถึงเป็นสีแดงๆนะครับ เป็นการผิดวินัยแล้วก็เป็นการล้างพอร์ต หลายต่อหลายครั้งนะครับก็อยากให้มือใหม่นะครับ ที่เทรดเข้ามาแล้วก็พยายามเรียนรู้แล้วก็ฝึกวินัยตัวเองให้ได้นะครับ ช่วงชนะเนี่ยอาจจะหยุดได้นะครับแต่แพ้ ตลาดเมื่อไหร่นะครับจะหยุดยากนะครับถ้า ทำตรงนี้ได้นะครับ ยอมรับความพ่ายแพ้ได้นะครับจะทำให้ มีกำไรนะครับ กับผมคลิปนี้ก็ มีกำไรนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยแล้วครับได้ค่ากาแฟแล้วครับตอนเช้าๆก็ ขอลาไปก่อนนะครับฝาก กดติดตาม แล้วก็กดไลค์นะครับถ้าชื่นชอบนะครับผม ผมก็ยังเป็นมือใหม่นะครับผมก็มีแพ้มีชนะบ้างนะครับหลุดวินัยไปบ้างครับ ก็ต้องมาฝึกนะครับต้องมาสร้างวินัยนะครับ กันอีกยาวนะครับผมที่จะประสบความสำเร็จ ก็สำหรับมือใหม่นะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมก็สำเร็จไปด้วยกันนะครับผมสู้ๆครับผม คลิปนี้ก็ ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ